ในปี 2518 เนี่ยขณะนั้นหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยทีนี้ปรากฏว่าในวันนั้นน่ะเกิดการสไตรค์ของข้าราชการกรมไปรษณีย์เนี่ยเขาไม่ให้เข้าไปทำงานแล้วจะอยู่ที่ไหนกันล่ะก็ให้ชุมนุมกันอยู่ข้างหน้ามีการตั้งเต็นท์หลายเต็นท์เลยขณะนั้นเนี่ยยังไม่มีสหภาพก็โดยการรวมตัวของพนักงานระดับล่างของกรมไปรษณีย์นี่แหละขึ้นมาพูดกัน หมุนเวียนผลัดกันมาทั้งวันทั้งคืนนะครับประเด็นสำคัญในเรื่องของการที่สไตรค์เนี่ยไม่ได้เรียกร้องเงินเดือนแต่เป็นการเรียกร้องให้แปลงสถานะให้ดึงส่วนด้านปฏิบัติการของกรมไปรษณีย์โทรเลขเนี่ยออกมาเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเพื่อการบริหารงานที่จะได้คล่องตัวขึ้นเป็นครั้งแรกที่ข้าราชการลุกขึ้นมาสไตรค์เพื่อจะเปลี่ยนแปลงสถานะของตัวเอง ที่สุดแล้วรัฐบาลเนี่ยเห็นเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะไปกระทบกับประชาชนเราลองนึกภาพนะครับว่าในอดีตนั้นเนี่ยกิจการโทรคมนาคมของชาติเนี่ยวิทยุมือถือโทรศัพท์มือถือสิ่งสื่อสารอื่นใดเนี่ยเมื่อ 40 กว่าปีก่อนเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ทันสมัยการติดต่อต่างประเทศโทรศัพท์ระหว่างประเทศเนี่ยก็ต้องมาพูดที่ไปรษณีย์บริการเทเล็กซ์ของบริษัทห้างร้านทั้งหลายก็มีศูนย์กลางอยู่ที่ไปรษณีย์การถ่ายทอดผ่านดาวเทียมทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เกิดขึ้นที่ตึกไปรษณีย์กลางทั้งสิ้น ในเมื่อทุกสิ่งมันทำอะไรไม่ได้มันเข้ากับปิดประเทศไปโดยปริยายหนังสือพิมพ์ทุกฉบับลงข่าวหน้าหนึ่งทุกวัน ในวันที่ 2 ที่3เนี่ยของการสไตรค์หยุดงานกันเนี่ยรัฐบาลก็มอบหมายให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็คือพลตรีสิริโยธินเข้ามาเจรจากับข้าราชการที่ตึกไปรษณีย์กลางเนี่ยว่าจะนำเรื่องเพื่อเข้าเสนอเข้าที่ประชุมของสภาต่อไปซึ่งก็ได้รับความพึงพอใจในระดับหนึ่งจนที่สุดแล้วเนี่ยก็ยุติกันไปก็ถือว่าทุกคนพอใจ ในปีรุ่งขึ้นก็ได้มีพระราชบัญญัติการสื่อสารแห่งประเทศไทยพุทธศักราช 2519 เกิดขึ้นมาแล้วก็มีผลบังคับใช้วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2520 ประกาศจัดตั้งหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในนามการสื่อสารแห่งประเทศไทยตั้งแต่บัดนั้นมาครับ จากผลที่มีพระราชบัญญัติการสื่อสารแห่งประเทศไทยออกมาเนี่ย 2519 นะครับก็แยกงานด้านปฏิบัติการของกรมไปรษณีย์โทรเลขออกมาข้าราชการจำนวนประมาณ 15,000 ถึง 18,000 คนเนี่ยแยกออกมามาเป็นรัฐวิสาหกิจการสื่อสารแห่งประเทศไทย แต่ยังมีกองอยู่อีก 4 กองคือสำนักงานเลขานุการกรมกองแผนงานกองสื่อสารระหว่างประเทศสำนักงานบริหารความถี่คลื่นวิทยุเนี่ย4 หน่วยเนี่ยยังคงต้องเป็นราชการต่อไป ตึกไปรษณีย์กลางเนี่ยก็เลยกลายเป็นสำนักงานใหญ่ของการสื่อสารแห่งประเทศไทย ส่วนกรมไปรษณีย์โทรเลขนั้นก็ต้องไปหาที่อยู่ใหม่ก็คือโรงเรียนกรมไปรษณีย์โทรเลขที่ซอยสายลมย่านสะพานควายนั้นเป็นสำนักงานของกรมไปรษณีย์โทรเลขซึ่งอยู่กันมาทุกวันนี้ เป็นสำนักงานใหญ่ตั้งแต่พ.ศ. 2520 จนกระทั่งถึงเดือนตุลาคมพ.ศ. 2529 ก็ย้ายไปอยู่ที่หลักสี่ที่ทำการไปรษณีย์กลางนั้นเนี่ย ลดความสำคัญในเรื่องของการใช้งานลงตัวตึกเองเนี่ยบางหน่วยงานเท่านั้นน่ะซึ่งยังมีเครื่องเคล้าอุปกรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของด้านโทรคมนาคมเนี่ยยังคงอยู่ที่นี่ในเรื่องของการบริหารงานศูนย์อำนวยการทั้งหลายก็ย้ายไปอยู่ที่หลักสี่ ในย่านของบางรักเนี่ยถนนเจริญกรุงเนี่ยเป็นพื้นที่ค่อนข้างต่ำพอถึงฤดูน้ำมาแต่ละปีเนี่ยไปปลายปีเดือนตุลาพฤศจิกายนเนี่ยสิ่งที่พบเห็นอยู่เป็นประจำทุกปีเลยเนี่ยน้ำท่วม ทีนี้เมื่อพ.ศ. 2485 น้ำท่วมใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ท่วมแค่ข้างในท่วมไปถึงข้างนอกเพราะฉะนั้นบุรุษไปรษณีย์ในขณะนั้นเนี่ยก็ใช้เรือพายกันที่หน้าตึกไปรษณีย์กลางก็ยังมีภาพปรากฏอยู่ ตั้งแต่เรามีกิจการโทรคมนาคมของชาติมาเนี่ยกรมไปรษณีย์เนี่ยรับผิดชอบในเรื่องของการถ่ายทอดการสื่อสารผ่านดาวเทียมโทรศัพท์ระหว่างประเทศวิทยุทางไกลระหว่างประเทศหรือแม้กระทั่งโทรภาพอย่างเมื่อพ.ศ. 2512 เนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็ราวๆเดือนกรกฎาคมตอนนั้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาปล่อยยานอพอลโล 11 ผมเองขณะนั้นยังเป็นนักเรียนอยู่เลยได้มีโอกาสชมถ่ายทอดนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงถ่ายมาจากไปรษณีย์กลางนี่แหละโรงเรียนเนี่ยก็ตั้งทีวีให้นักเรียนทั้งโรงเรียนได้ดูกันเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับการถ่ายทอดสิ่งสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันชกมวยแมตช์สำคัญสำคัญนะครับฟุตบอลหรือไม่วาระสำคัญแม้กระทั่งการประกวดนางงามจักรวาลเนี่ยตึกไปรษณีย์กลางโดยกรมไปรษณีย์โทรเลขหรือการสื่อสารแห่งประเทศไทยต่อมาเนี่ยก็รับหน้าที่นี้มาโดยตลอดซึ่งมันเป็นความภาคภูมิใจของไปรษณีย์ในขณะนั้นเลย
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวาระครบรอบ 80 ปีไปรษณีย์กลางบางรัก ลุ้นรับของที่ระลึกสุดพิเศษ กับกิจกรรมภาพเก่าเราเก็บ เพียงส่งภาพเก่าเล่าเรื่องไปรษณีย์กลาง เพื่อรวบรวมเป็นคลังข้อมูล และบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติไทย ติดตามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจไทยสแตมป์มิวเซียม